หนึ่งสองสามสวัสดี ฮัลโหล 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 คุณผู้ชมทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่ช่อง channel ของ Lucky Tofu เต้าหู้ขี้กลัวคนนี้ เต้าหู้ขี้โวยวายนะครับ โอเค part ที่แล้วเราผ่านเขาวงกตมหันตภัยข้างในนี้มาได้ เท่าที่จำได้คือเราต้องเอาฟิวส์สองอันจากตรงนั้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ไปใส่อีกที่หนึ่งเพื่อรถไฟมันวิ่ง โอเค ไม่ต้องรีรอไปกันเลยดีกว่า แต่ตรงนี้มันมีคนดักอยู่นี่ไง นี่นี่นี่อ้าวไม่โดนเหรอ เอ้ย headshot มีป่ะ อุ้ยมีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพี่เตียงอย่านะ พี่เตียงอย่านะ เราจะไม่ฆ่านาย แต่อย่าอย่าอย่านายอย่าฆ่าเราก็พอ โอ้โอ้มีเหรอ อืมอะไรวะนะ อ๋อกระสุนไอ้พี่พี่เตียง อ่า นี่ อ๋อพอที่เราเราไปอ้อมมาเพื่อเปิดประตู ฉะนั้น เราก็เอาฟิวไปใส่ได้ ซึ่งเราใช้สองช่องไง ทิ้งอะไรดี เอ่อ ทิ้ง อันนี้ อันนี้ก็ต้องทิ้งแล้วล่ะเพื่อน มาก่อนนะ ไม่อยากทิ้งปืนอ่ะ โอเค อ่า เลือดน้อยจัง ขอใช้หน่อย ขอสักเข็มหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมันไหล ไซมอนมันไหลไหลแป๊บนึงไซมอน ขึ้นไปขึ้นไป โอเค เฮ้ย เดี๋ยวทางไหนวะ มาทางนู้น เตียงสวัสดีครับ จะทำอะไรแล้วนะ จุกจุก จุก จุก เย้ย เย้ยเย้ยกลับไป เอ้ยไซมอนเขาเปิดไปเช็คก็มันไม่เจอเหมือนเดิมนี่ นี่ ทางปกติปกติ แต่เพลงเงียบอีกแล้วว่ะ เพลงมันเงียบอ่ะ อุ้ย นี่ไปไหนอ่ะ คนดีๆนะไซมอน เมื่อกี้ลึกตอนใช้ยาไม่ได้ดูด้วยว่ายามันเหลือกี่กี่หลอด เออค่อยๆลงค่อยๆลงเออเออเออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขาหัก โอเคโอเค เอ่อประตูนี้ไปได้ไหมได้แต่มันมีประตูเดียว ไปไม่ได้ไม่มีทางไปละได้ยังไงทะลุมันนี่จากนั้นเราก็เอาฟิวไปใส่ทางนี้เปล่าวะ ใช่ทางนี้ไหมใช่ทางนี้ไหม ใช่ใช่ใช่ขอให้ใช่เถอะ ใช่ไหมใช่ไหมนี่ เออ อือฮึ อือฮึนี่ไงประตูเปิด ก็มีคนประกาศแต่มันไม่มีคนมาซ่อมไฟขึ้นไปโอเค อ่าอ๋อ รถไฟสายสิบแปดนะฮะ กลับบ้านแล้วโว้ย จบแล้วปะเนี่ย อุ้ย
Back to the train. Sitting here like a fool. Feels like it was just a few seconds ago I was traveling here. No, think straight. I got hit by a car, woke up, and these things have been trying to kill me since. I mean, what is actually happening with me? Mom keeps telling me to get home, but why? How would that solve any of the crazy shit I've seen? I can't even contact the police here. Everything is just fucked. Could it be that I'm just hallucinating? No, s- seriously. Am I? Or is there something else? <sighs> I keep thinking back at that doctor guy. Well, he is crazy, all right. But could he have done something to me? Seeing as he wears a gas mask. Or is all this just not real? I'm confused. I'm just very confused. So many questions, but no answers. I'll see what happens when I come home.
อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่บนรถไฟก็ไม่ให้กูพักเหรอโอ้โหแล้วกูต้องทำอะไรครับ จะได้ขาคืนเหรอขอ save ก่อนนะ อ่าแล้วเมื่อกี้มันเสียงอะไรข้างหลังนั้นวะ แม่งเอ้ย โอ้มืด เข้าได้เลยนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ เสียงอะไรครับเสียงอ๋ออ๋ออะไรอะ เฮ้ย The fuck โอ้ อะโอ้ยโอ้ยโทษครับขอโทษครับกระสุนหมดแล้วนะครับ ขอพักไม่ได้เหรอคุณรถไฟเนี่ยฮะ เรามืดเนี่ย โอ้ยกูต้องไปไหนเออเลอเลอตายไปตาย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 เออพอเหอะ สวัสดีครับใส่ศูนย์แป๊บนะ ไม่ต้องมาทำปากย่นปากยืด เออ เออพอไหม พอไหมแล้วกูต้องทำอะไรเนี่ยกูกำลังจะเดินไปที่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โหมืดโอ้มีไรเฟิลให้ด้วย เอาเอามา โอ้โหมีปืนใหญ่ให้ขนาดนี้ แสดงว่า เราต้องเจอ boss fight หรอม สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหลครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ เออ เออตายแล้วตายไปแล้วโอ้เนาะ เต๋เต๋ เออ พอไหม พอเหอะนะ ขอร้อง อย่ามีมาอีก โอ๊ย อืม โอ้พอเหอะนะ บอกให้พอไง มาไม่หยุดเลยโว้ยตีนใครเนี่ยตีนของคนที่อยากได้คืนหรอ ประตูก็ติดกระสุนก็หมด โอ้ตายแล้ว โอ้โหย เอากลับไปส่งคืนว่างั้น รับบทเจ้าหน้าที่แก๊ปฟู้ด บริการทุกระดับประทับใจ มันเดินติดอะไรนักวะเดี๋ยว โอ้ย แน่โหลดด้วย พอนะอย่าโผล่มาอีกนะ อย่านะ ลุกลุกกลับไปกลับไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ขอเลยไป save ก่อนนะ อ๋อเอามาคืนแล้วครับ เอาไปครับอุ้ย อุ้ยเอาละ โอ้ไม่นะไม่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  ชิปโอ้ยอันนั้นคงไม่ใช่โบกี้ที่เราอยู่ใช่ไหม
Shit. My bag.
เอ้ากระเป๋าฮะโอเคมันคือโบกี้ที่เราอยู่โอ้ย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 เดี๋ยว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  มันคือโบกี้ที่เราอยู่เนี่ยแหละเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ ไปดิไซม่อน ไซม่อนขึ้นไป แล้วออกไงอ่ะ ปีนไม่ได้หรอ ปีนไงอ่ะ ไปได้ปะ ติดอะไรเฮ้ย ขึ้นไปดิ อืม ขึ้นไม่ได้เหรอ กระเป๋าโอ้โหของในกระเป๋าหายหมดเลยเพิ่งเปิดกระเป๋าดูจะใช้ยา อืม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไรเพลงอะไร อ๋อจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตกมันจะตกเดี๋ยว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 ต้องรีบว่างั้นต้องรีบว่าสั้น ต้องรีบไซมอนมันต้องรีบไซมอนมึงขึ้นไปดีๆได้ไหม ไซมอน ไซมอน รีบรีบอยู่เฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา ไซมอนกูขอละ อย่าให้กูต้องหยุดคลิป
Five minutes later.
มันต้องขึ้นทางนี้นี่แหละไซมอน อ่ะ
Two thousand years later.
คือ ผ่านแล้ว คือผมหัวร้อนจนผมต้องกด หยุดเพื่อไปโดดมันเนี่ยผมโดดอยู่นานมากเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงได้มั้ง โอ้โหโคตรหัวร้อนเลย ได้ยามาใช้เลยแล้วกัน ไม่ยังไม่ใช้ดีกว่า Find the way out of the forest โอเคตอนนี้คือเราเปลี่ยนจากติดอยู่ในเมืองมาติดอยู่ในป่าแทน กระเป๋าก็หายปืนก็หาย อ่า อ๋อเนี่ยเหรอ
Better than nothing, I guess.
เออมันก็ดีกว่าไม่มีจริงๆอะไรนะไซมอน ไม่ใช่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  เออ โอเค เฮ้ยมันน่ากลัวนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เปลี่ยนแนวเกินไปหน่อยเหรอ โอ้ โหละซาว เออ ตีได้ แล้วดูตวัดมือเออ เออมันน่ากลัวเดี๋ยวเปลี่ยนแนวเกินไปเปล่า โอ้แล้วมันมีอาวุธมาให้เลยอ่ะต้อง เราเราต้องตามตะเกียงไปเหรอเราตามแสงไฟไปแล้วกันนะ ไอ้ยา อย่างงี้ไปได้ไหมอ่ะไม่ได้ ประตูอยู่ไหนอ่ะ ไอ้ยายตายแล้ว ทางไหนอ่ะ นู้นหรอ นี่หรอ อุ้ยโอ้ตกใจ มีน้ำด้วยมีโอ้โหโป้งเหน่งอยู่ปะเนี่ย ขึ้นไปตรงนู้นไปฮึบ มันดิ้งอะไรวะ เฮ้ยไปดีๆ โดดดีๆได้ไหมไซมอน ไซมอน ไซมอนกูขอหือ stamina มึงจะหมดอีกแล้วน่ะ อืม โอ้ปวดหัว เออ ดีๆขึ้นไป เออ มันเงียบนะเนี่ย โอ้โห แล้วใครมามาสร้างประตูสร้างกำแพงในป่าวะเนี่ย คือมันเงียบอ่ะ โอ้โหแล้วเพลงเพลงดับอีก โอ้โหบรรยากาศนะครับ เฮ้ย มันน่ากลัวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ก้อนหิน โอ้กลัวไปหมดแล้ว โหเมือง เมืองที่เรานั่งรถไฟหนีมาเปล่าวะ อาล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 าดาดาดึมบาดาดึมบาดาลูบาดารีบาดาดา ไปเลยดีกว่าจ้า โอ้นู่นนู่นนู่นแสงไฟอยู่นู่น โอ้ยขนลุกเว้ย อ๋อกำแพงตรงนี้พัง อ่า ได้ได้นี่ไปได้ <gasps> จุด save โอเค ขอบคุณครับพักไว้ตรงนี้ก่อนไหม โอเคแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพักเราเดินไปดูหน่อยไหมว่ามันมีอะไรปะ โอเคโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับโอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย